กาบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนร,ร,ราษฎรที่เคารพดิฉันนางพรเพนบุญสิริวัฒนกุลสมาชิกสภาผู้แทนร,ร,ราษฎรจังหวัดชัยภูมิเขตห้าพักเพื่อไทยขอหารือท่านประธานด้วยเรื่องทางกับรถถนนทางหลวงหมายเลข201 ช่วงบ้านพมใต้ตำบลผักปังอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิสืบเนื่องมาจากมีการขยายเส้นทางจราจรทางหลวงแผ่นดินหมายเลข201ช่วงอำเภอภูกเขียวอำเภอชุมแพจากสองช่องจราจรเป็นสี่ช่องจราจรระยะทาง20กิโลเมตรนั้นพอสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งผลกระทบให้กับชาวบ้านหมู่เก้าตำบลบ,บ้านพมใต้ ตำบลผักปังนะคะได้รับความเดือดร้อนเพราะจุดเส้นทางกลับอยู่ไกลจากหมู่บ้านและก็เส้นทางกลับรถชั่วคาวใต้สะพานข้ามลำน้ำพมนั้นมีสภาพที่ไม่เหมาะสมต่อการจราจรไปมาของชาวบ้านที่อยู่สองฝั่งถนนช่วงเช้าพราต้องไปบินทบาทนักเรียนต้องเดินทางไปกลับทั้งเช้าและเย็น มีปัญหาอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งมากผู้นำหมู่บ้านคือนายมนตรีโอดประภัยและชาวบ้านก็ได้ทำหนังสือร้องเรียนไปยังแววงการทางขอนแก่นที่สองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่ก็ไม่ได้มีเสียงตอบรับประการใดทั้งสิ้นหลายครั้งแล้วเรื่องนี้มันจึงมาถึงสภาที่ทรงเกียรติของพวกเราดิฉันหวังอย่างยิ่งว่า ข่าวนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคงจะให้ความเมตตากับประชาชนของดิฉันด้วยนะคะกราบขอบคุณค่ะ